ขอให้รวย ขอให้รวยเป็นอัศจรรย์ทันใช้กันทุกคนจ้า
สาธุ อยากเข้า
ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านที่ร่วมทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณร
สาธุลูก
ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติสมดังความปรารถนาทุกประการสาธุ
มีเหรียญด้วยเดี๋ยวไปหยอดเปรตดิ
สาธุ
เฮ้ย หยอดได้ไหม
วันนี้พี่นาวีมา เที่ยวแดนนรกสวรรค์ครับ
อ่า
ไปกินน้ำต่อ
อยากหยอดอันไหนบอกนะ
ไม่อยากโดดแล้ว วันนี้เราจะมาเที่ยวดินแดนนรกสวรรค์
อ๋อเหรอครับลูก
ครับ
ไปนำทางไปเลยครับ นี่ข้างๆก็จะ เป็นเรื่องเล่าของ อะไรนะ
มียักษ์ด้วย
ไหน
ท้าวเวสสุวรรณ
ไหน
เห็นยัง
ไม่เห็น
นี่ไงยักษ์รูปปั้นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณสร้างองค์ ใหญ่
เห็นแล้ว
นี่ครับอ้วนมาแล้ว อ้วนครับ สวัสดีครับอาเที่ยวแดนนรกสวรรค์เหรอโอเค ปะพาพี่นาวีไป
มีพูดสิ
เริ่มเข้าสู่แดนนรก
เริ่มเข้าสู่แดนนรกมีพูดสิ หันหน้ามาทางนี้ เริ่มเข้าสู่แดนนรกไหนพูดสิ
เริ่มเข้าสู่แดนนรก
ไปเนี่ย
ไป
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 เอาแล้วของแท้แล้ว
เอ้ย
เฮ้ยไปหยอดเหรียญให้เป็ดร้องนะ
ได้เหรอ
กลัว
ได้สิ
ไม่อะไม่อยากโดด
พ่ออันนี้เรียกยมทูตหรือยมบาลนะเนี่ย
ยมบาล ถ้ายมทูตจะเป็นคนที่ลากคนมานี่เยอะด้วย
นี่นะครับเข้ามาเราก็จะมาเจอยมทูตกับยมบาลพี่นาวีมาทางนี้ พญายมและนายนิริยบาล
นี่ไง
เปิดดูบัญชีผู้ตายแล้ว
นี่ไงยมบา
ส่งผู้ทำดีขึ้นสวรรค์
ล นี่ไง ยมบาล
ผู้ทำชั่วลงนรก
ยมบาล
ครับ
นี่ยมทูตอันนี้ยมบาล
ไหนยมทูตครับ
อันนี้
ไหนยมบาลน่ะ
อันนี้
โอ้รู้ด้วย ก็จะมีคาถาบูชาให้นะครับเพื่อน ส่วนตรงนี้ จะเป็นเปรต ผู้ที่ทำผิดด้านต่างๆ
แม่อ่านอันนี้สิ
ไปหยอดไหมนี่
แม่ครับอ่านนี้สิแม่
ไปหยอดไหมนี่
อ่านะไหน
อ่านอันนี้สิ นี่
มาแม่จะพามันดู
เป็ด
อันนี้คือ
อันนี้ก็
บุก
อันนี้เป็นเป็ดใช่ไหม
ครับ
เป็ดอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเปรตหมู
เป็ดหมู
ครับ
แม่อันนี้เป็ดอะไร เป็ดอะไร
อันนี้บุคคลผู้เบียดเบียนและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถูกทำโทษในนรกเป็นเปรตหมา
เป็นเป็ดหมาไหม
ใช่
เป็ดหมา
ใช่
อันนั้น
อันนี้ก็จะเป็นกระทะทองแดงนะครับ ใครที่ทำไม่ดี ก็จะได้ลงกระทะทองแดงแบบนี้
แล้วก็จิ้มใช่ไหมจิ้มอะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้ ที่ตัวสูงๆเนี่ย เนี่ยมีสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ย เปรตนายเงิน นายเงินเป็นมนุษย์ผู้ทำแต่กรรมชั่ว ล่วงละเมิดศีลห้า มั่วอุบายมุข
เป็ดไก่
ประพฤติผิดกฎหมาย ตายแล้วเกิดเป็นเปรตตนนี้
แม่มาดูเป็ดไก่ เป็ดไก่
นี่ตนนี้
แม่มาดูเป็ดไก่
โอ้ เปรตไก่
เป็ดไก่
เปรตไก่ บุคคลผู้ อะไรเนี่ย บุคคลผู้คบชู้ผิดประเวณี
ผู้ชายกับผู้หญิงนะเป็นตัวสูงสูงนั่นน่ะน่ะ
ถูกทำโทษ ในนรกเป็นเปรตไก่
แม่ตัวสูงสูง เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะแม่
ใช่ค่ะ
บอกแล้วอย่าไปวางเพลิงอย่าไปเผาบ้านคนอื่นไม่ได้นะนี่เป็นเปรตแกหน้าทันที นี่ล่ะ เป็นเปรตทางคก
ฟังคน
นี่คือบุคคลผู้เป็นนักบวชทำทุจริตต่อหน้าที่ พวกบวชแล้วก็ทำผิดศีลนี่เปรตทางคก
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศข้างใน
เปรตอะไร
เป็นงูนั่นแหละ
เปรตงูบุคคลผู้ลวงหลอกผู้อื่นคือเปรตงู นี่เปรตอะไร เปรตอะไร
ตรงนี้ โทษ พวกละเริงอบายมุขสนุกตามบาร์ เตะตีบิดามารดาครูบาอาจารย์ หันหลังให้พระละโลกแล้วมาเป็นเปรต หน้าตาก็จะแบบนี้ ข้างในก็มีอีกเยอะแยะเลยค่ะ พี่นาวีเดินดูเปรต ไม่ไปไหนเลย
ทำลายต้นว่านต้นยาที่มีคุณค่าเป็นเปรตแพะ
โอเค เดี๋ยวนาวีจะไปแดนสวรรค์ต่อแล้วนะ
เป็ดมีเป็ดช้างด้วยนี่
บุคคลผู้ทำลายป่าสงวนจะเป็นเปรตช้าง
เป็ด ช้างอันนี้เป็ดลิง
ครับ
เปรตลิง
โอเค บ๊ายบายก่อนพี่นาวี
ผู้ชอบลักขโมยเป็นเปรตลิง
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ